โอเค ครับอ่ะพบตำแหน่งรั่วนะครับ วันนี้น้ำรั่วนะครับ อ่ะงานด่วน สภาพช่างดูไม่เจอครับอ่ะมาดูครับมาดูแผลครับ อืม อืม อืม
ไหนครับ
อยู่ตรงนี้ครับ เป็นเหมือนไม่ได้ใส่กาวในท่อครับคุณเอ
คือไม่ได้แตกแต่หลุด
ใช่ครับผม
อืมไม่ยอมใส่กาว
เนี่ยครับ ฝั่งเนี้ยรอยเนี่ยไม่ได้ใส่กาวครับ อืม
หรือใส่แล้วหลุดใส่ไม่ดี
ใช่ครับถึงใส่อาจจะหลุด เพราะว่า เพราะว่าถ้าแตกเนี่ยมันจะปิ้นออกให้เราเห็นแล้ว แต่ตอนเนี้ยน้ำมันอยู่ตรงเนี้ย หรืออีกอันหนึงก็คือแตกอยู่ในคอบน เพราะข้างล่างไม่มี
พอก่อนนะ
เอาก่อนนั่งลง นั่งลง
อืมเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เท้าไปใกล้ๆ
เห็นแล้ว
ที่เขาเห็นเลยนะ
เห็นไหมข้างใน
ไม่เห็นหรอก
นิ้วบังอยู่อะเธอ อืม อืม โอเค
ได้
อืม ครับตากล้องเดี๋ยวนี้เริ่มเบลอร์ครับ